นะ ถ้าสำหรับผมนี่
แท้แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ของเขาแท้แต่ก็แท้ เอ่อกรรมการมันก็คนละชุดกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นกรรมการของผมที่คัดมาเนี่ยนะ เอ่อล้วนแล้วแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ผ่านพระเอ่อ เคยผ่าน การอบรมมา เคยผ่าน ศึกษาธิการมา มีใบรับรอง จากกระทรวงศึกษาว่า เคยผ่าน การอบรม
ดูพระ
เรื่องพระ
ครับ
เพราะฉะนั้น เอ่ออันนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ แต่ทุก
อาจารย์ครับทำไมต้องให้กรรมการทุกคนสาบาน
อ่ะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจอ่ะ เพราะว่า
กรรมการที่ตัดสินพระของอาจารย์เนี่ยต้องสาบานตนสาบาน สาบานสาบานว่าไงบ้างครับอาจารย์
สาบานว่าข้าพเจ้าจะไม่ ไม่ทุจริต ไม่อะไรทั้งสิ้นก็หมายถึงว่า เอ่อถ้าพระเขาแท้ก็บอก รับถ้าไม่แท้ก็คืนเข้าไป
ครับ
ต้องทำแบบนั้นนะ
ครับ
อย่างที่ว่าเนี่ย เพราะว่า อย่างบางบางท่านก็ ดูไม่ละเอียด เขาก็ด่าไปแล้วออกไป เพราะว่าพระเขาเก๊มันรับมาได้ไง เออ มันบอกว่าคนมันส่งเยอะ ดูไม่ละเอียดดูแต่ข้างหน้ามันใช่ แต่ข้างหลังมันไม่ใช่ ผมก็เลยบอกวันหลังอย่าดูแบบนี้นะ แล้วผมก็ปลดออกเอาคนอื่นเข้ามาแทน เพราะว่ามันใช้ไม่ได้อะ ทั้งที่ผมเตือนแล้วเตือนอีกนะว่า ระวังพระเก๊เข้ามานะเยอะนะเยอะนะตอนนี้เยอะมาก เอ่อ จะเป็นเอ่อหลวงพ่อแดงหลวงพ่อฉุย เอ่ออาจารย์ฟั่น หลวงพ่อกัน หลวงพ่อเอี่ยมพวกนี้เก๊หมด คุณดูให้ดีๆนะ คนที่ ดูเหรียญน่ะ ผมบอกว่า ถ้าคุณไม่รู้แต่ผมจะบอกให้ดูยังไง เพราะว่ามันมัน มันพยายามโฆษณาของมันแท้ ใช่ไหม เราก็ โอ้สงสารคน ผลสุดท้าย กรรมมันก็สนองมันเอง
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ